อ่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนต่อในเรื่องของการคิดแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวมนะคะ อ่ะ ต่อ เรื่องต่อมาก็คือในเรื่องของการคิดแบบฐานสองและการคิดแบบฐานสิบ อ่ะเราไปเริ่มดูกันเลยนะคะว่าการคิดแบบฐานสองหมายถึงอะไร ในผลประโยชน์ส่วนตนหรือส่วนรวมและฐานสิบคืออะไรนะคะอ่ะคุณครูจะเริ่มแชร์สไลด์นะคะตั้งใจดูนะลูก แป๊บหนึ่งนะคะลูก อ่ะแชร์ใหม่ ตืดตืด อ่ะ อันนี้นะคะนักเรียนเราจะมาเรียนกันต่อในเรื่องของ ระบบคิดฐานสองและระบบคิดฐานสิบ อ่ะ การคิดแบบฐานสองก็คือไม่ยอมรับกับคำพูดที่ว่า ทุจริตบ้างไม่เป็นไร ถ้าเราได้ประโยชน์ เราจะสามารถแยกแยะประโยชน์ส่วนตนออกจากส่วนรวมได้ และเห็นประโยชน์สาธารณะมาก่อนประโยชน์ส่วนตน ตัวอย่างการคิดแบบฐานสองก็คือ ไม่นำของหลวงไปใช้ส่วนตัว หรือ เราโดนตำรวจแจกใบสั่งเราก็ต้องไปเสียค่าปรับตามกฎหมายไม่ติดสินบนเจ้าหน้าที่ เพื่อการติดสินบนเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะไม่ต้องเสียเวลาไปสถานีตำรวจอันนี้คือเป็นสิ่งที่ผิด การคิดแบบฐานสอง ก็จะสื่อให้เห็นว่า ผล ประโยชน์ ส่วนรวม จะมาก่อนประโยชน์ส่วนตนนะคะ อ่ะต่อมาการคิดแบบฐานสิบ การคิดแบบฐานสิบก็คือการยอมรับคำพูดที่ว่า ทุจริตบ้างไม่เป็นไรถ้าเราได้ประโยชน์ การคิดแบบฐานสิบก็คือ ไม่สามารถแยกแยะประโยชน์ส่วนตนออกจากประโยชน์ส่วนรวมได้ นะคะ เช่น เป็นประโยชน์ที่ซับซ้อนเรื่องสินบนทุจริตคอร์รัปชัน ระบบอุปถัมภ์อันนี้เรียกว่าการคิดแบบฐานสิบ การคิดแบบฐานสิบนะลูก เราจะต้อง การคิดแบบฐานสิบคือเขาจะคิดถึงผลประโยชน์ของตนเองเป็นหลักนะคะ เช่น การใช้น้ำประปาหลวงล้างรถส่วนตัว อันนี้ถือว่าเป็นการคิดแบบฐานสิบ เพราะนึกถึงผลประโยชน์ของตนเอง สอง นำรถยนต์หลวงมาใช้ในธุระส่วนตัว อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควร แต่การกระทำนี้ก็คือคิดถึงแต่ผลประโยชน์ของตนเองนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะ ระบบการคิดฐานสองและฐานสิบ ระบบคิดฐานสอง เช่น ไม่ใช้รถหลวงในเรื่องส่วนตัว ไม่ใช้โทรศัพท์หลวงในธุระส่วนตัว ไม่นำวัสดุครุภัณฑ์หลวงไปใช้ที่บ้าน ระบบฐานสิบก็คือจะคิดถึงแต่ตนเอง ก็คือนำรถยนต์หลวงมาใช้ส่วนตัว เอาอุปกรณ์ไฟฟ้าส่วนตัวมาชาร์จที่ทำงาน แต่การชาร์จก็คือถ้าชาร์จแล้วเราทำงานอันนี้คือได้ และอย่างต่อมาก็คือใช้น้ำประปาหลวงล้างรถส่วนตัว อันนี้เราไม่ควรทำนะคะ การคิดแบบฐานสิบก็คือคิดถึงแต่ผลประโยชน์ของตนเอง ส่วนการคิดแบบฐานสองก็คือ คิดถึงผลประโยชน์ของส่วนรวมเป็นหลักนะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูคลิป ของ ประโยชน์ส่วนรวมกับประโยชน์ส่วนตนให้นักเรียนแยกแยะได้ว่า ประโยชน์ส่วนรวมประโยชน์ส่วนตนอยู่ในฐานสิบฐานสองหรือและแตกต่างกันยังไงนะคะ โดยวันนี้นะคะคุณครูได้นำคลิปของการปรับส่วนภูมิภาคนะคะ มาให้นักเรียนใช้ในการศึกษานะคะลูกอ่ะไปดูกันเลย
ระบบคิดฐานสอง สาเหตุที่คนส่วนใหญ่ไม่สามารถแยกประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวมออกจากกันได้อย่างชัดเจน และมักจะเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน เครือญาติ และพวกพ้องมากกว่าประโยชน์ส่วนรวม ล้วนเกิดจากระบบการคิดที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่จะนำไปสู่การทุจริตและประพฤติมิชอบได้นั่นเอง เพื่อแยกแยะว่าเรื่องใดเป็นประโยชน์ส่วนตนและเรื่องใดเป็นประโยชน์ส่วนรวม เรามาทำความเข้าใจกันเลยว่าระบบคิดฐานสิบและระบบคิดฐานสองคืออะไร ระบบคิดฐานสิบหรือเรียกว่าระบบคิดแบบอนาล็อกมีพื้นฐานมาจากระบบเลขฐานสิบที่มีตัวเลขสิบตัวคือ ศูนย์ หนึ่ง สอง ไปจนถึง เก้า เป็นระบบคิดเลขที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน สอดคล้องกับการทำงานในระบบอนาล็อกที่ใช้ค่าต่อเนื่องหรือสัญญาณซึ่งเป็นค่าต่อเนื่อง การคิดวิเคราะห์ข้อมูลที่มีตัวเลขหลายตัวอาจหมายถึงโอกาสที่จะเลือกได้หลายทาง หากนำมาเปรียบเทียบกับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่รัฐจะทำให้เจ้าหน้าที่รัฐต้องคิดเยอะอาจจะนำประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวมมาปะปนกันได้ ระบบคิดฐานสองหรือเรียกว่าระบบคิดแบบดิจิทัลมีพื้นฐานมาจากระบบเลขฐานสองที่มีตัวเลขเพียงสองตัวคือ ศูนย์ กับ หนึ่ง สอดคล้องกับการทำงานของระบบดิจิทัลที่มีการทำงานเพียงสองสภาวะคือ ศูนย์ กับ หนึ่ง on กับ off เป็นสัญญาณแบบตัดขาดการคิดวิเคราะห์ข้อมูลที่มีตัวเลขเพียงสองตัวอาจหมายถึงโอกาสที่จะเลือกได้เพียงสองทางเลือกเท่านั้นคือใช่กับไม่ใช่ทำได้กับทำไม่ได้จึงเป็นระบบการคิดที่เหมาะสมในการนำมาเปรียบเทียบกับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่รัฐที่ต้องสามารถแยกเรื่องตำแหน่งหน้าที่กับเรื่องส่วนตัวออกจากกันได้อย่างเด็ดขาด ตัวอย่างกระดาษ เอ สี่ ที่บ้านหมดนายน้ำใสจะทำยังไงดี ถ้านายน้ำใสใช้วิธีคิดแบบฐานสิบจะเป็นยังไงมาดูกัน
หยิบกระดาษสำนักงานไปใช้ก่อนก็ได้นี่ นิดเดียวเอง ไม่เป็นไรหรอก จำได้ว่าพี่ยิ้มก็เคยเอากลับบ้านไปใช้ ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่นา อืม เอาของสำนักงานนี่แหละ ไม่เป็นไรหรอก ประหยัดเงินด้วย
แล้วถ้านายน้ำใสใช้วิธีคิดแบบฐานสองล่ะ
อย่าเลยเอาของสำนักงานไปใช้อ่ะไม่ได้ มันผิด ซื้อใหม่ดีกว่า อย่าเอาเลยของสำนักงานอ่ะ
ตัวอย่างนายน้ำหนึ่งได้รับมอบหมายให้เป็นผู้แทนองค์กรเข้าร่วมประชุมกับหน่วยงานอื่นจึงขอใช้รถยนต์สำนักงานเพื่อเดินทางไปประชุม ระหว่างเดินทางกลับสำนักงานภรรยาโทรศัพท์มาแจ้งว่าไม่สามารถไปรับลูกที่โรงเรียนได้เนื่องจากติดงานด่วนจึงให้นายน้ำหนึ่งไปรับลูกที่โรงเรียนแทน นายน้ำหนึ่งจะทำยังไงดีถ้านายน้ำหนึ่งใช้วิธีคิดแบบฐานสิบจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ถ้ากลับสำนักงานตอนนี้แล้วค่อยออกมารับลูก รถติดน่าดูเลย เอางี้เดี๋ยวแวะไปรับลูกเลยดีกว่า ใกล้เลิกเรียนแล้วแป๊บเดียวไม่เป็นไรหรอก
ลองมาดูวิธีคิดแบบฐานสองสิ
รถหลวงไม่ควรเอาไปใช้ส่วนตัว เดี๋ยวเราโทรบอกลูกก่อนดีกว่าว่าพ่อไปรับช้าหน่อย ฮัลโหล เดี๋ยวพ่อไปรับหลังเลิกงานนะ รอพ่อหน่อยนะครับ
ตัวอย่าง นางสาวน้ำทิพย์เปิดร้านขายของออนไลน์เป็นอาชีพเสริมลูกค้าแชทสอบถามรายละเอียดสินค้าเข้ามาในเวลางานนางสาวน้ำทิพย์จะทำอย่างไร หากนางสาวน้ำทิพย์คิดแบบฐานสิบ
ฮึมเดือนนี้รายจ่ายเยอะจัง รีบขายของก่อนดีกว่า อืม งานที่หัวหน้าสั่งก็ยังไม่ด่วน งั้นตอบแชทลูกค้าก่อนดีกว่า พี่ใจดีโต๊ะข้างๆ ก็ขายของอยู่เหมือนกัน เราขายบ้างคงไม่เป็นไรหรอก
แล้วถ้าเปลี่ยนมาเป็นคิดแบบฐานสองล่ะ
อืม ไว้ตอบลูกค้าตอนพักเที่ยง หรือหลังเลิกงานดีกว่า ในเวลางานต้องทำงานให้องค์กรอย่างเต็มที่
ปัญหาการทุจริตในองค์กรและสังคมไทยเป็นหน้าที่ของเราทุกคนที่จะต้องร่วมกันแก้ไข ขอเชิญพี่น้องชาวกปภทุกคนปฏิบัติหน้าที่โดยใช้ระบบการคิดฐานสอง เริ่มต้นด้วยการแยกแยะจากสิ่งเล็กๆรอบตัว เราไม่ควรนำเรื่องส่วนตัวมาปะปนกับตำแหน่งหน้าที่นะครับ
ค่ะหลังจากดูวิดีโอจบแล้วนะคะนักเรียน คือ หลังจากเราดูวิดีโอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปทำใบงานกันนะคะลูก โดยที่ให้ทำลงสมุดนะคะ และคลิปดีๆ เราก็ต้องขอขอบคุณ การประปาส่วนภูมิภาคนะคะ ที่ทำคลิปวิดีโอ เพื่อมาใช้ในการเรียนการสอนของเรานะคะ เป็นคลิปวิดีโอที่ดีมากเลยนะคะ อ่า การคิดแบบฐานสอง เออ การคิดแบบฐานสอง เราจะต้องนึกถึงผลประโยชน์ของส่วนรวมเป็นหลักใช่ไหมคะ และการคิดฐานสิบ เราก็ควรนึก บางครั้งฐานสิบ เราจะนึกแต่ผลประโยชน์ของส่วนตนเป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่นักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอแล้วนะคะ คุณครูมีเหตุการณ์ในใบงานให้ทำนะคะลูก โดยที่ ให้นักเรียนทำลงสมุดวิชาสังคมศึกษานะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูใบงานกันเลยเนาะ อ่ะ อันนี้เป็นในเรื่องของใบงานโรงเรียนสุจริตนะคะ อ่ะ ดู อ่ะ ให้นักเรียนนะคะทำใบงานที่สอง ให้เราเขียนวันที่ เรื่องสถานการณ์แล้วก็คำถามทั้งสี่คำถามนะคะ ให้นักเรียนทำลงสมุดวิชาสังคมศึกษานะคะนักเรียน ให้นำมาส่ง วันจันทร์หรือวันที่เรามาเรียนนะคะ ให้นักเรียนทำให้เรียบร้อยนะคะ เรื่อง เรื่องสำนึกเพื่อส่วนรวม สถานการณ์ก็คือ ขณะที่นักเรียนอยู่ในห้องสมุด นักเรียนชอบหนังสือเล่มหนึ่งมาก เพราะมีภาพการ์ตูนตัวโปรด เมื่อนักเรียนเอาไปให้เพื่อนดู เพื่อนของนักเรียนแนะนำว่าให้ฉีกหน้าที่มีการ์ตูนไปก็ได้ไม่มีใครรู้นะคะ โดยที่เห็นไหมคะลูก แล้วหลังจากที่เราอ่านสถานการณ์แล้วนะคะ ให้ตอบคำถามทั้งสี่ข้อนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามทั้งสี่ข้อ โดยที่ให้นักเรียนทำลงสมุด โดยเขียนอะไรบ้างคะ วันที่เรื่องสถานการณ์แล้วก็โจทย์สี่ข้อแล้วก็ตอบนะคะ ลงในสมุดวิชาสังคมศึกษานะคะนักเรียน ถ้างั้นวันนี้เราเอาไว้แค่นี้ก่อน เจอกันใหม่คาบหน้านะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ